ช้าไม่ได้แล้วกับคันนี้ใครตามหารถสุดคุ้มค่าพรีเมียมหรูหรามีระดับแถมประหยัดด้วยไฮบริดกับคันนี้เลย Toyota Camry สองจุดสี่ ตัวไฮบริดปี สองพันสิบ ครับ รถสวยๆ ไมล์แท้ๆ หนึ่งแสน กว่ากิโลเท่านั้นเอง สีขาวมุกสวยๆเลย เปิดราคาต้องบอกว่าต้องหยุดฟังกันให้ดีครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้แคมรี่สีขาวสวยๆ เจนนี้ไปครอบครองครับ ใครช้าอดแน่นอน สวยๆ เดิมๆ ทั้งคัน ประวัติดีมากๆเลยนะครับ ห้องเครื่องใสๆ push start option ล้นๆ มีจอมอนิเตอร์ Android มาให้ด้วย เบาะปรับไฟฟ้านะครับ รับรองไม่ผิดหวังคันนี้สวยกริบเลยนะ ราคาประหยัดไปเยอะเลย แบตเตอรี่พร้อมใช้งานเต็มๆเลยเพื่อนๆ ไม่ต้องห่วงครับ คันนี้วิ่งประหยัดคุ้มค่า ขับทางไกลนุ่มสบาย ขับทางใกล้ก็ประหยัดสุดคุ้ม รถมันสวยอยู่แล้วครับ มันตรงปกอยู่แล้วไม่ต้องพูดเยอะนะ และราคาเนี่ยคุณไปเช็คเลยในตลาดขายกันอยู่ สามแสน ปลาย วันนี้จัดไปครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่บวกแวตครับ บัตรประชาชนใบเดียว ซื้อสด บัตรประชาชนใบเดียว จองมา สามพัน บาทผ่านร้านเท่านั้น ขับกลับบ้านครับ รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ จัดไฟแนนซ์ก็จัดได้ครับ จัดได้เต็มด้วยนะเพื่อนๆ ตามเครดิตลูกค้าเลยใครชอบแคมรี่สีขาวมุกคันนี้ และได้ไฮบริดด้วยนะครับ ราคาถูกมากๆเลย ไม่มีแล้วนะครับ วันนี้ทางช่องรถมือสองคัดสรรมาให้อีกแล้ว เพื่อนๆครับ อย่าปฏิเสธกับคันนี้ครับ ต้องบอกว่าผมท้าเลยครับ ไม่นานเกินรอติดจองแน่เลย ใครเร็วใครได้ ใครมาก่อนได้ก่อน ใครบอกว่าไม่ทันกลัวมาไม่ทันจองเท่านั้นครับ ทุกวันนี้ตลาดออนไลน์เนี่ยแรงมาก เพราะรถเนี่ยถูกสุด ดังนั้นใครเร็วใครได้ครับ สนใจคันนี้พร้อมจองหรืออยากนัดหมายดูรถครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ